สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโน้ต-แพทริเซียเคลื่อนไหวแล้วหลังไม่เห็นภาพถูกมองเลิกกันโดนจับตาจนต้องออกมาเคลื่อนไหวสยบข่าวเมาส์นางเอก patriciagood กับแฟนหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษถูกมองว่ายังรักกันดีอยู่หรือเปล่าเพราะไม่เห็นเคลื่อนไหวภาพหวานๆด้วยกันโดยเฉพาะไอจีโน้ตวิเศษไม่ลงรูปคู่และไม่ได้โพสต์รูปมานานหลายเดือนล่าสุดทั้งสาว patriciagood และไฮโซโน้ตต่างออกมาเคลื่อนไหวโดยสาว patriciagood โพสต์คลิปในไอจี story ขณะไปกินข้าวกับเพื่อนๆซึ่งมีทั้งคนในวงการอาทิปันปันสุทัศตาและวุ้นเส้นวิริฒิพาไปด้วยที่ร้านอาหารจากนั้นใน IG Story ของหนุ่มโน้ตก็ได้โพสต์คลิปไปกินอาหารร้านเดียวกันกับ patriciagood โดยเป็นอาหารลักษณะเหมือนกันที่วางเรียงบนใบตองเหมือนกันเรียกว่าปาคลิปภาพสยบข่าวเมาส์กันเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ